สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทาง 4 ฮานอยนะครับก็จะเป็นฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ก็ขอฝากคำเตือนนะครับ แนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชื่นชอบนะครับแนวทางแล้วค่อยตามนะครับ เมื่อวานนี้นะครับต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกนะครับพี่ๆแนวทางนั้นจะใช้คำว่าหลุดก็ได้นะครับ เพราะว่ามาเป็นเพียงแค่เลขเด่นเนาะนะครับใน 2 รอบเฉพาะกิจกับ VIP มาเป็นแค่เลขเด่น นอกนั้นหลุดนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ก็คือ ในรอบพิเศษเนี่ยก็ผมให้รอบพิเศษไปออกรอบปกติ รอบปกติมาออกรอบพิเศษนะครับเมื่อวานนี้เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆนะครับเนาะ อย่างฮานอยเฉพาะกิจนะครับให้ 1 กับ 7 ไปผลที่ออก 613 กับ 28 ของเรา 13 ไม่มีนะครับมาเป็นเพียงเลข1เนาะใครเอา 1 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 13 นะครับ ฮานอยพิเศษให้ 6 กับ 0 ผลที่ออก 4 9 1 9 7 อันนี้ก็หลุดไปนะครับให้ 6909 เนาะแต่ก็ออก 91 นะครับ แต้มเดียวนะครับ ส่วนแนวทางในรอบปกตินะครับผมให้ 0 กับ 9 ผลที่ออก 267 กับ 67 นะครับอ๋ออันนี้ก็เน้น 97 เขาออก 67 นะครับพี่ๆเนาะอันนี้ก็หลุดไปเหมือนกันอย่างที่ผมบอกว่า ในรอบปกติเนี่ยผมเนาะให้ 9 กับ 0 นะครับ 97 ก็มีเนาะเนี่ยเขามาออกรอบพิเศษ ส่วนรอบพิเศษเนี่ยผมให้ 6 กับ 0 เนาะนะครับ 67 ก็มีนะครับ เขามาออกรอบปกตินะครับพี่ๆเนาะเนี่ยเขามาออกรอบปกติ <coughs> ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ฮานอย VIP ให้ 1 กับ 7 ผลที่ออก 501 กับ 52 อันนี้ก็ มาเป็นเพียงเลขเด่นเนาะใครเอา 1 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 01 นะครับ ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกจริงๆนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางของวันนี้ ขอให้ทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามเนาะขอให้รับโชคกันเด้งๆปังๆนะครับพี่ๆ ก่อนนะครับเข้ามานะครับใครเข้ามาแล้ว <coughs> ขอโทษด้วยนะครับที่อาจจะมีเสียงไอบางครั้งนะครับเพราะว่าอาการก็ยัง แบบยังไม่ดีนะครับนานๆจะมาเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ ก็ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเนาะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจผมได้ เลข 2 กับเลข 8 นะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข 8 นะครับ 81 83 86 21 23 26นะครับ3ตัว281นะครับ อันนี้ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับพี่ฮานอยพิเศษ ผมได้เลข8แล้วก็เลข2นะครับพี่8กับ2เหมือนกันเนาะสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข2นะครับ20 23 24 80 83 84นะครับ3ตัว820นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับฮานอยเฉพาะกิจ แล้วก็ฮานอยพิเศษนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับจะเป็นฮานอยปกตินะครับพี่ ฮานอยปกติผมได้ เลข5กับเลข8นะครับผมสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข8 82 86 87 52 56 57นะครับ3ตัว586นะครับ นะครับผมประมาณนี้ ส่วนฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP ฮานอย VIP นะครับ ผมให้ไปที่เลข0แล้วก็เลข6นะครับพี่ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข6 61 62 65 02 05 06นะครับ3ตัว062นะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับคลิปนี้ก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมวันนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปขอให้มีโชคกันเด้งๆนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ